เรากลับมาพบกันเป็นประจำเกือบจะทุกๆวันนะครับ กับ รถดีๆมีมาเรื่อยๆครับผม รายการที่จะสปอยรถ ให้กับท่านที่สนใจมองหารถ มือสองสภาพดีๆทุกท่านนะครับเราประสานงานให้ผู้ซื้อและผู้ขายได้มีโอกาส พบเจอกันเร็วขึ้นนะครับและมีโอกาสได้ ทดสอบทดลองและตัดสินใจได้เร็วกว่านะครับ วันนี้ก็ ท่านก็คงได้ ระหว่างที่ท่านรับชม นะครับ รถยนต์คันที่ท่านสนใจอยู่ในขณะนี้ก็ผมก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอเป็น เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการใช้ รถยนต์ในแง่ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ ท่านรับชมไปด้วยนะครับดูไปท่านก็ ศึกษาไปว่ารถคันนี้ท่านชอบไหมในภาพท่านเห็นอะไรบ้างสนใจก็ค่อยติดต่อไปหา เจ้าของรถเขา ตัวจริงเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะมานำเสนอว่า รถยนต์เนี่ยมันต้องมีพรบใช่ไหมครับไม่งั้นเนี่ยแต่ละปีเราจะ ไม่สามารถต่อภาษีรถยนต์ได้อันนี้ บางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่สำหรับบางท่านที่เป็นมือใหม่หรือเพิ่งมีรถคันแรกไม่ชำนาญบางทีมันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะ เพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านได้ ก็จะเอามานำเสนอนะวันนี้เรามาว่ากันเรื่องพรบเนี่ย มันคือประกันภัยรถยนต์ ภาคบังคับของรัฐบาลนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราซื้อประกันรถยนต์ชั้น1ชั้น2ชั้น3นั่นแหละครับแต่อันนี้เป็นของรัฐบาลก็จะคุ้มครองในกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งกรณีนี้เรามาดูกัน <coughs> ว่า ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากพรบเนี่ยที่ คุณจะต้องซื้อทุกครั้งไม่งั้นคุณต่อภาษีรถยนต์ประจำปีไม่ได้เนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรกับคุณบ้างนะครับ ประการแรกๆเลยนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยคุณจะได้ค่าได้ตามจริงนะครับเบิกค่ารักษาได้ไม่เกินคนละ 30,000 บาทนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายผิดหรือถูกก็แล้วแต่นะครับ จะคุ้มครองทันทีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งบางโรงพยาบาลเนี่ยคุณไม่ต้องสำรองจ่ายเลยนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือพิการคุณจะเบิกได้ 35,000 บาทนะครับ กรณีที่เป็นฝ่ายถูก คุณสามารถเบิกค่าพยาบาลได้สูงสุด 80,000 บาทนะครับกรณีที่เป็นฝ่ายถูก แต่เสียชีวิตหรือพิการ จะได้รับเงินสินไหมทดแทนอีกคนละ 300,000 บาทนะครับ กรณีที่เป็นฝ่ายถูกแล้วสูญเสียอวัยวะจะเบิกค่าสินไหมได้ต่างกัน ได้แก่สูญเสียนิ้วได้ค่าสินไหม 200,000 สูญเสียอวัยวะใดก็ได้1ส่วนเช่นแขนหรือข้อมือได้รับสินไหมทดแทน 250,000 บาทหรือถ้าสูญเสียอวัยวะ2ส่วน ขึ้นไปได้รับสินไหมทดแทน 300,000 บาทนะครับกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกแล้วต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยจะได้รับค่าสินไหมทดแทนวันละ200 บาท ไม่เกิน20 วันนะครับผม แล้วก็กรณีพรบเนี่ยจะไม่คุ้มครองค่าซ่อมรถทุกกรณีนะครับคุ้มครองเฉพาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่กรณีเท่านั้นนะครับผม นะสำหรับ เก็บความรู้ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ เบรกไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ มันจะมีตอนต่อเนื่องของพรบเนี่ยหรือเรื่องอื่นเรื่องการบำรุงรักษารถอีกก็ไปลงกันในคลิปต่อไปเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ท่านได้รับชมรถที่ท่านสนใจแล้วท่านตัดสินใจได้ว่าเหมาะสมกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตท่านก็ติดต่อหาเจ้าของเขาได้เลยนะครับขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับผมและฝาก กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้ครับ รถดีๆมาเมื่อไหร่ท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่าครับผมสวัสดีครับ